สวัสดีครับ ผม บาสนะครับ เที่ยวอังกฤษไปตามอารมณ์นะครับ พาท่านผู้ชมแฟนเพจทุกท่าน มาอยู่ที่ White Cliff ของเขต Seven Sisters นะครับ จุดที่ผมยืนตรงนี้เขาเรียกว่า Coast Guard Cottage ก็คือบ้าน cottage สองหลังนี้เป็นบ้านของเจ้าหน้าที่ ผู้ดูแลพื้นที่ เขต White Cliff ตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านผานะครับที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านั้นนะฮะ เรียกเขานะครับเขาเรียก White Cliff นะฮะเป็นจุดที่ ถ่ายรูปเป็นจุดชมวิว ของ Seven Sisters อีกที่หนึ่งนะครับ Seven Sisters มี ขนาดใหญ่เหมือนกัน จึงมีจุดชมวิวหลายจุด เราสามารถจากตรงนี้นะครับ เราสามารถเดินลงไปที่หาดทราย แต่ว่ามันจะออกเป็นแนวหาดหิน ใช้เวลาจากตรงนี้สัก2 นาทีในการเดินลงไป ผมขับรถจาก london เพื่อมา Seven Sisters เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง นิดๆ หากรถไม่ติดนะครับ ภูมิประเทศบริเวณนี้ก็ อย่างที่เห็นนะเป็นเนินเขา ทุ่งหญ้าโล่งๆ แล้วก็ทะเล วันนี้ถือว่าโชคดีมากครับ อากาศ ดี 22 องศา ลมไม่แรงมาก ถ้าลมแรงมากนี่จะเดินอย่างนี้ไม่ไหวเลยทีเดียว มุมนี้ก็เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยอีกมุมหนึ่งนะครับ สีทะเลเป็นน้ำทะเลเป็นสีฟ้าเลย สะท้อนแสงอ่อนๆกับหน้าผา เอาละครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วโอกาสหน้าจะลงภาพสวยๆวิวสวยๆวิดีโอสวยๆมาให้ชมกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ